เสียงหยังเหรอ อู้ อู้ เสียงหยัง ยามเช้าค่ะ ช่างเพราะจับใจจังเลย อู้ แมงปอ แมงปอกะบินยามเช้าทีเนี่ย โอ้ หากก็เห็น หากก็ถ่ายให้หมู่เบิ่ง สาวบ้านแต้ขี่รถจักรยาน ขี่ไปทุกถิ่นสถาน ขี่รถจักรยานไปกับฉันไหมเธอ อิหยังก็ต่อไป อิหยัง เผาจ้ะ สาวบ้านแต้ร้องจั่งใดมายาย สาวบ้านแต้ขี่รถจักรยาน สาวบ้านแต้ร้องจั่งใด แม่ยายร้องได้เด้ <laughs> ฮะ เอา <laughs> สมัยแม่ยายเป็นสาวอ่ะ เพลงเนี่ย สาวบ้านแต้ขี่รถจักรยาน ขี่ไปทุกถิ่นสถาน ขี่รถจักรยาน แล้วก็ยายถมบ่นอ <laughs> ยายถมคนสวย ขี่รถจักรยาน ยายเตี้ยหยังใส่บาตรมื้อน่ะ
ผักขี้เหล็ก
ผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็ก
สอนผักขี้เหล็กคง
อันเนาะ พุ้นน่ะ ดอกต้นยอดไม้กำลังผลิใบเนี่ย ยายแกงบ่ได้หรือต้นน่ะนะ พุ้นน่ะ ต้นแดงกำลังออก อันนั้นคือกัน ดวงอาทิตย์กำลังโผล่ขึ้นมา
ป๊าด เพิ่นไปไต่ยังไงที่ได้หลายจัง
อิหยังก็
แมงจีนูนเพิ่นขอขายอยู่หนองคัน
ยายกินติบัดน่ะ มันทอกันบ่บัดน่ะ มันทอกันบ่ มันอันโตทอกันบ่ เด้ บ่แม่นเขาไต่มา มันโตใหญ่หรือ เสียงอะไร เสียงอะไร เพราะจังเลย มีอยู่คันหนึ่ง มาแทรกเสียง เสียงนกเขา ธรรมชาติมันเพราะจังเลย โอ้โห เห็นนกตัวนั้นบ่ งามงาม เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ย ตัวนี้น้อยเห็นไหม โอ้ย หากก็เบิ่ง โอ้ย หากก็เห็นยำน้ำมูพ่อมูนี่แหละ โอ้ เขาเอิ้นนกกระจิบ บ่แม่นนกกระจอก โอ้ มื้ออื่นสิตื่นแต่เช้ากว่านี้จักหน่อย ได้ยินเสียงนกอีหยังนะ โอ้ สวัสดีค่ะ นกกระจิบ นกกระจอกแสนสวย นกกระจอก นกกระจิบบ่มี นกกระจิบเราก็เห็นนะเมื่อเช้านี่ สวยมากเลยอะ โอ้ สวยจริงๆ คนสวย นี่คือดอกไม้ยามเช้าค่ะ น้อยหนึ่ง <laughs> น้อยหนึ่งของแหวแหว จับฉ่ายค่ะ รองเท้า ตาทักแล้วถุงเท้า วันนี้เป็นวันดีค่ะ ทุกคนมารับบุญด้วยกันนะคะ ความรักยังไงฮะ ว่าซั่น ว่าซั่น ว่าสิ หันทางใด หันทางสิ รักทุกคนนะคะ เยี่ยม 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 ฟังบรรยากาศเด้อ ฟัง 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 เยี่ยม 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 นกสวยมากเลย